สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Ark Survivor อีกเช่นเคยทุกคน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองสำหรับการเดินทางของเราเริ่มต้นใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมได้ทำเตาหลอมใช่ไหม จบตรงที่เตาหลอมแล้วก็ อ่า ของทุกอย่างนะผม นี่เลยแผนที่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นตอนเหนือฝั่งขวานะครับผม เราจะไปเกาะเหล็กนั่นเองทุกคน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม รอบนี้เราจะอพยพแบบจริงจังทุกคน โอเค แล้วก็ไดโนเสาร์ที่เราจับมาคือมีสองตัว เดี๋ยวพามาดูก่อนว่าของที่ผมฟาร์มมามีอะไรบ้างครับผม นี่เลยครับผม narcotic นะผม คือฟาร์มเก็บไว้เยอะเลย เพราะว่ามันต้องใช้เยอะมาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นดินปืนนะผม นี่เลย เอามาใส่โต๊ะ craft ไว้ก่อน เผื่อฉุกเฉินยังไง เดี๋ยวเราค่อย craft อีกทีหนึ่งครับผม พวกกระทรงกระสุนต่างๆนะครับผม ถ่านห้ามทิ้งนะทุกคน ถ่านจำเป็นมากเลย ผมต้องใช้ถ่านเยอะมากเลย ตอนนี้ก็แทบจะไม่พอใช้เลยนะครับผม สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้ก็คือ อ่า อานขี่นกนั่นเองทุกคน มันอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย นี่เลยครับผม เลเวลสามสิบแปดนั่นเองทุกคน ของที่ใช้ก็ตามนี้เลย ผมน่าจะมีครบทุกอย่างแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวหา น่าจะฟาร์มไอ้นั่นเพิ่มนะครับผม ไฟเบอร์นะผมน่าจะไม่พอ โอเค หนัง แล้วก็อันนี้ก็ฟาร์มมาเยอะเลย โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วกันทุกคน นี่เลย ตอนนี้น่าจะพอละ craft ได้แล้วครับผม craft มาเลยหนึ่งอัน โอ้ มันมีอยู่สองตัวนี่หว่า อันนี้ตัวเลเวลสิบเอ็ดนะผม ตอนนี้เลเวลยี่สิบแปด แล้วก็ตัวนี้ที่เราจับเพิ่มนะผม อ่า ไอตัวเลเวลสี่สิบนั่นเอง ตอนนี้เลเวลห้าสิบแปดแล้วทุกคน โอเค อ๋อ อุ้ย หนักเกินว่ะ บินได้ไหม ได้อยู่อ่ะนิดนึง เดี๋ยวต้องเอาอะไรออกอีกนะเนี่ย โอเค เท่อยู่นะ ไป ไปดีกว่าครับผม ข้อเสียคือมันเหนื่อยเร็วเกินอ่ะทุกคน stamina มันหมดเร็วมากเลยนะ ไอ้นกตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมจะเอามันจอดบนแพนะผม นี่แหละ แล้วเราก็จะเคลื่อนย้ายกันแบบนี้เลยทุกคน เหลืออีกตัวหนึ่ง หรือเราจะเอาไว้ตรงนี้วะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันเผื่อมันเกิดหิวขึ้นมาทุกคน เดี๋ยวมันจะตายเอานะครับผม ไป เดี๋ยวผมจะพาไปด้วยแล้วกัน ตัวนี้บังคับไม่ได้ทุกคน เรายังไม่มีอานขี่ เพราะฉะนั้นผมจะกดให้มันตามเรามาแล้วกัน โอเค ไดโนเสาร์เราก็ขึ้นแพเป็นที่เรียบร้อย เราก็พร้อมออกเดินทางเลยครับผม มุ่งหน้าสู่ตอนเหนือฝั่งขวานั่นเองทุกคน เพื่อที่จะไปหาแร่นั่นเองทุกคน แร่เหล็กเราต้องใช้เยอะมากเลย มาตัดมาตรงกลางแมปแล้วทุกคน อันนี้ผมล่องมาได้ประมาณครึ่งทางละ ซึ่งมาเจอตัวนี้มันกำลังเกยตื้นอยู่ทุกคน ไม่รู้ว่าตัวอะไร คิดว่าเป็นฉลามหรือเปล่า เมกาโลดอนหรือเปล่า เหมือนจะใช่เลยว่ะทุกคน ผมคิดว่าผมจะจับเอานะทุกคน จะจับไว้เพราะว่าคือล่าสุดที่เดินมาเนี่ย ล่องมาเนี่ย คือมันโดนปลาโจมตีนะผม ถ้าเรามีเมกาโลดอนนี้ไปด้วยน่าจะอุ่นใจขึ้นนะ คิดว่านะ ตอนแรกนกผมกดตามมาใช่ไหม นั่นแหละทุกคน มันโดนปลาแทะนะครับผม ตอนนี้ผมก็เลยเอาขึ้นมาจอดข้างบน กว่าจะล่อขึ้นแพได้เนี่ย ตั้งนาน อุ้ยสีสวยด้วยนะผม อ่ะ ยิงไปเลยแล้วกัน โอเค นับห้าวินะผม หน้าไม้นี้ใช้ในน้ำได้ด้วยนะ นี่เลย ยิงไปเลย เพราะว่าตรงนี้มันติดโขดหินด้วยทุกคน มันไม่มีช่องให้มันหนีนั่นเองทุกคน ถ้าเราจับได้จะเป็นผลดีกับเราแน่นอนครับผม ผมคิดว่าอย่างนั้น เราก็จะมีบริการกันเราในน้ำด้วย น่าจะดีครับผม พาไปด้วยนะครับผม โอเค ยิงไปแล้วก็นับหนึ่งถึงห้าเหมือนเดิมทุกคน แล้วก็ยิงดอกต่อไป อุ้ย เหมือนมันจะเริ่มหนีแล้ว หรือเปล่า เข้าไปใต้แพว่ะ อุ้ย ไอ้นี่โดนไดโนเสาร์เรา <laughs> โอเค ต้องลงไปในน้ำแล้วครับผม โอ้โห สีส้มสวยมากเลย นี่แน่ มันน่าจะถึงขั้นตอนที่มันวิ่งหนีแล้วทุกคน หรือว่ามันขึ้นมาทำร้ายเราไหมล่ะ มันน้ำน่าจะตื้นเกินไป น็อกยังเนี่ย เหมือนจะน็อกแล้วนะ ใช่ไหม โอเค น็อกเป็นที่เรียบร้อยทุกคน อ่า เราจะใช้เนื้อยัดไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าจริงๆมันต้องใช้เนื้อปลานะครับผม เพราะฉะนั้นผมต้องไปฟาร์มหาเนื้อปลาก่อน นั่นไง มีไหมแถวๆนี้ทำไมไม่มีปงไม่มีปลาเลย ตรงนี้ปลาอะไรเนี่ย โลมา โลมาน่าจะไล่ไม่ทันทุกคน นี่เลย ตัวนี้เลยครับผมข้างหน้าเรา อุ้ยน้อง มาบังกระสุนด้วย ไม่ได้ เราจะเอาตัวนี้ นี่แน่ โอเคครับผม อ่า อันนี้เขามาขอแบ่งเนื้อปลาป่ะ โอ้โห มาเป็นฝูงเลย อุ้ย ตัวนี้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ด้วย นี่แน่ อุ้ย ไม่ทัน อุ้ย มันวิ่งเร็วมากเลย ไม่ได้ ทุกคนได้นิดเดียวเอง โอเค ผมไม่มีปลาให้น้องนะ มีแค่นิดเดียวเอง เราต้องใช้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไปยัดก่อนแล้วกัน เพราะว่าเนื้อสัตว์มันน่าจะไม่ขึ้นนะ ผมว่า มันน่าจะกินเนื้อปลามากกว่า เห็นแบบนี้ก็ตัวใหญ่นะทุกคน โอเค ผมเอาเนื้อปลายัดเข้าไปแล้วกัน เลเวลสิบห้า ใช้ได้อยู่นะ มา ผมตัดมาอีกตอนที่ใกล้จะตื่นแล้วนะทุกคน เราเสียเวลาอยู่ตรงนี้พักใหญ่เลยทุกคน กว่าจะขึ้นนะครับผม นานอยู่นะ โอเค ผมจะเอาปลาเติมเข้าไปอีก อันนี้ลบทิ้งแล้วกัน ใกล้ละ อีกนิดเดียว ฟาร์มแร่ฟาร์มอะไรเพลินๆเลยทุกคน คือตอนนี้เรายังไงเราก็ต้องไปหาเหล็กอยู่ดีทุกคน เพราะฉะนั้นผมต้องล่องขึ้นไปข้างบน นั่นแหละ ทำไมถึงต้องย้ายที่นะผม อีกเขาลูกนึงอยู่ข้างใน อันนั้นก็เสี่ยงเกินไปทุกคน มันจะผ่านป่าดิบชื้นนั่นน่ะ โอเค ผมจะคราฟชุดนี้ไว้สำหรับจับไดโนเสาร์แล้วกันทุกคน ชุดนี้จะทำให้ไดโนเสาร์ไอตัวนกยักษ์อ่ะ มันจะไม่ตื่นกลัวเรานะครับผม โอกาสที่มันจะบินหนีก็จะน้อยลงนั่นเองทุกคน ชุดแดงนี่คืออะไรวะ อ่ะคราฟมาด้วยแล้วกัน ไม่ใช่คราฟดิ เขาเรียกว่าอะไร เรียนรู้ เออ ยังไม่ใช่ขั้นตอนคราฟนะครับผม อันนี้คือเหมือนกับเราเรียนรู้แป้น โอเค เมกาโลดอนเราตื่นแล้วครับผม อ๋อ ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ ผมใช้ ซี ซี แล้วกัน อ๋อ ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย นี่ไง ชุดเหล็กครับผม เลเวล ห้าสิบหก นะครับผม ตอนนี้เราเรียนรู้ได้แล้ว แล้วก็แพนี้ก็ถามว่าจำเป็นไหม จำเป็นนะทุกคน อันนี้คือแพเหล็กนะครับผม เรือยนต์ อ่ะ ปืน อ่ะ คราฟไว้ก่อน เรียนรู้ไว้ก่อนไม่ใช่ครับ อุ้ย ลูกดอกยาสลบครับผม แล้วก็ข้างๆเป็นอานนกอาเจน จริงๆอ่ะ คือเป้าหมายเราจริงๆอ่ะ คือจะไปหานกอาเจนเดวิดครับผม แล้วก็ไปหาแร่เหล็กด้วย นกอาเจนจะบินได้ดีกว่า ไอตัวเพลาโดดอนนี่เรานะครับผม ธนูเหล็กเหรอ นี่น่าสนใจว่ะ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันทุกคน เขาบอกว่าธนูนี้มันเป็นธนูที่ดีที่สุดปะ ในเกมนะครับผม แล้วก็สร้างค่าสลบได้เยอะด้วยถ้าเราใช้ธนูนี้ อันนี้ชุดว่ายน้ำ ชุดดำน้ำ เออ ชุดว่ายน้ำอะไรวะเนี่ย ผมเรียนรู้ไว้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะได้ใช้นะผม โต๊ะสารเคมงเคมีอะไรก็ไม่รู้ โอเค ส่วนอาน อันนี้ก็ได้ใช้นะ เรียนรู้ไว้ก่อน อันนี้ไม่รู้จัก เดี๋ยวเราค่อยไป search หาอีกทีหนึ่งว่าตัวไหนใช้อานตัวไหนครับผม ไอ้เครื่องนี้ก็ต้องใช้ โพลิเมอร์ โพลิเมอร์นี้ทำยังไงวะเนี่ย อืม ตู้เย็นปะ ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอ่ะ โอเค ก็ ตรงนี้ อันไหนคือเครื่องปั่นฟงปั่นไฟวะเนี่ย ไม่รู้เลยวะ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันทุกคน ที่ได้เพิ่มมาก็คือนี่ครับผม เมกาโลดอน หนึ่งตัวครับผม เลเวล ยี่สิบสอง โอเค ปั๊มเลือดให้มันก่อน เลือดหกร้อย หกร้อยก็ถือว่าน้อยนะ ไม่ใช่ว่าเยอะนะทุกคน เลือดเต็มหกร้อย แต่ก็ตัวใหญ่อยู่ ป่ะ กดให้มันตามเรามาครับผม มันขึ้นแพเราไม่ได้แน่นอนทุกคน <laughs> โอเค มา เออ ผ่านมาสักพักหนึ่งทุกคน ประมาณร้อยเมตร รู้สึกว่าเหมือนเมกาโลดอนเราจะโดนโจมตีนะทุกคนนั่นน่ะ ผมต้องไปช่วยว่ะทุกคน ไม่ได้ละ เดี๋ยวมันตาย แย่ละ โอ้โห ตั้งนานกว่าจะไอฟื้นได้นะผม จับตั้งนาน เทรนตั้งนานนะ เสียเวลาตั้งเยอะแล้ว เราต้องช่วยมันครับผม อุ้ย ไม่นะ นี่จับตั้งนาน เฮ้ย มันแพ้ตัวเดียวเหรอ โอ้ มันมีสองตัว ไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องล้างแค้นให้มันครับผม มาดิ นี่แน่ ยิงไปก่อน ไม่โดน อยู่ในน้ำ ยังไม่โดนอีก อุ้ย มันว่ายลงทะเลไปเลยอะ ไม่ได้ นายจะมากินฉลามเราแล้ว นายจะวิ่งหนีแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน มานี่ อุ้ย ตรงนี้มีน้ำมันด้วยทุกคน แต่ว่าเรายัง ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ใช้นะ นี่แน่ ลายสวยใช่ไหม ลายสวยใช่ไหม นี่แน่ ดอกที่สองไม่โดน อุ้ย ทำไมมันโผล่ขึ้นมา มันว่ายลงน้ำลึกไปแล้วทุกคน น่าจะเจ็บแล้วครับผม มันก็เลยวิ่งหนีนะ ตัวหนึ่งนะ นี่ยิงไป โอ้โห เสียดายว่ะ เราล้างแค้นให้นายไม่ได้เพื่อน มันว่ายหนีไปแล้ว ป่ะ เดี๋ยวเราไปดีกว่าทุกคน <laughs> เสียเวลากับตรงนี้เยอะมากแล้วทุกคน อีกทางของเรานี่ก็ต้องไกลนะครับผม ตอนนี้เรามาได้แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองทุกคน ตรงนี้มีนกหาปลาว่ะ ผมจะแก้แค้นตัวนี้ให้แล้วกัน มานี่ ขอระบายหน่อย อืม มานี่ นาย นี่แน่ โอเค อ่ะ ฆ่าตัวนี้แทนแล้วกันทุกคน <laughs> อุ้ย ไอตัวนี้เราก็ต้องใช้นะผม เราต้องการไข่มุกจากมันมากเลย โอเค อีกตัวหนึ่ง นายจะไปไหน อุ้ย ว่ายเร็วด้วยซะด้วยครับผม ยิงไป นี่แน่ โอเค ได้ไข่มุกมานิดหน่อยครับผม เก็บไว้เรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่ามัน มันต้องได้ใช้อ่ะ ป่ะ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันดีกว่าทุกคน เราเสียเวลากับตรงนี้เยอะมากเลย ระยะทางเรายังอีกไกลนะทุกคน ยังไม่ใกล้ถึงเป้าหมายเลย ตอนนี้น่าจะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน เสียเวลากับการจับไอ้ฉลามนั่นน่ะ นานมากเลย ตอนนี้นึกว่าจะได้เพื่อนร่วมทางเพิ่ม สรุปก็คือเสียเวลาเปล่าทุกคน สามตัวเหมือนเดิมครับผม โอเค ตัดมาตอนกลางคืนทุกคน ตอนนี้คือมืดแล้วครับผม เริ่มมองจะไม่เห็นอะไรละ แล้วก็นี่เลยทุกคน แย่ละ ไดโนเสาร์ผม มันโดนไอ้นกกินปลาเนี่ย ยั่วยุกวนประสาทสักหน่อยหนึ่ง <laughs> มันก็เลยไปสู้แล้วทุกคน ไปแล้ว อุ้ย ตัวนั้นมันมีอานด้วยไง แย่แล้ว ผมต้องเอาเรือ เอาแพเราเข้าฝั่งก่อนทุกคน เพราะว่า ไม่งั้นตามไม่เจอแน่นอน ถ้ามันปล่อยมันไปนะผม เอ้า ไอ้ไดโนเสาร์กินพืชเราติดหินด้วย แย่ละ ผมต้องไปตามคืนว่ะ อ่ะ จอดไว้ตรงนี้แล้วกัน ผมเบื่อมากเลยไอ้นกกินปลาเนี่ย โอ้โห เต็มไปหมดเลยทุกคน กลัวจะตายด้วยนะ บางทีผมหมั่นไส้มากๆ ผมเอาปืนมายิงเลย <laughs> โอเค มา นี่ไง เพลาโนดอนเรา ไม่ได้ครับผม ตอนนี้เราต้องเอาไปด้วยนะ ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เราต้องใช้งานเขาในการเก็บเบอร์รี่นะผม ยังไม่คุ้มเลยแหละ แต่ว่าถามว่าเก็บได้เยอะไหมก็ได้เยอะนะ เออใช้มาเยอะแล้วแหละ ไป กลับแพกันดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปตามนกอีกทีนึงครับผม ไอตัวนี้มันไม่ได้วิ่งตามนะ แต่ว่ามันโดนเฉี่ยวตรงโขดหินน่ะ มันก็เลยอยู่บนโขดหินเลย โอเค ผมเอามาเก็บไว้แพเหมือนเดิมก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะไปตามหานกเราอีกตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวตัวนี้มันจะเดินตามด้วย ไม่ได้นะ ถ้าเดินตามไปเนี่ย โอเค ผมต้องเอาของออกด้วย คือของมันเยอะเกินไป มันน้ำหนักมันน้อยอ่ะทุกคน นกตัวเนี้ยบินแทบไม่ขึ้นเลย อ่ะ เก็บไว้เท่านี้แล้วกัน ไป บินกลางค่ำกลางคืนอีกอ่ะ โอ้โห แทบบินไม่ขึ้นเลย น้ำหนักเยอะครับผม มันไม่ใช่น้ำหนักเยอะหรอก น้ำหนักไอ้นกตัวเนี้ยมันรับได้น้อยเกินไปทุกคน แต่ถามว่ามันเร็วไหม มันเร็วนะ แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย มองอะไรไม่เห็นเลย อ๋อ ใช่ไหมข้างหน้า เหมือนเห็นแสงกระทบไฟไกลๆเลยอะ เหมือนจะใช่เลยว่ะทุกคน นี่ไง เอ้ย เจอแล้ว โอเค กดให้มันตามเรามาทุกคน อุ้ย ไอ้นกนี้มันก็ไม่ยอมลามือว่ะ อุ้ย เราอยากจะช่วยมันอยู่แต่ว่าเราก็มองไม่เห็นว่ะ งับอยู่ งับไม่โดนทุกคน โอเค อ่ะ จอดก่อน ลงครับผม แล้วก็ปล่อยให้นกเราลุยเลยดีกว่า อ่ะ อัพพลังขึ้นให้ stamina หมด ไป อุ้ย นั่นไง อุ้ย ตายไปแล้วครับผม อุ้ย ได้อยู่ โอเค เหมือนจะมีอีกตัวนะ มันมองไม่เห็นทุกคน กลางคืนนี่แย่มากเลยว่ะ อ่ะ ผมกดตามมา เอ้า มันไปลากตัวอะไรมาอีกเนี่ย ไอ้หยาสามเขานี่หว่า แย่ละ เฮ้ย เดี๋ยวนกเราจะตายนะ เอ้า ทำไมตัวนี้มันไม่ไปช่วยมันเนี่ย ต้องช่วยละ อ่ะ ลากออกมาก่อน ไม่ได้ เดี๋ยวตาย สมบัติเรานะเนี่ย ไม่ได้นะนาย เอา ไอ้ตัวนี้นกกินปลามันก็ยังอยู่นี่หว่า อ่ะ ผมปล่อยให้มันลุยกันแล้วกัน เบื่อมากเลยทุกคน โอ้โห เอาแล้วทำไมมัน อ๋อ มันไปลุยกับสามเขานี่หว่า เฮ้ย เอาดิ โอ้โห ผมเติมไฟให้ไดโนเสาร์ผม <laughs> เฮ้ย มันก็ได้อยู่ โอเค เอา ไปช่วยตัวนั้นต่อ เฮ้ย สองตัวลุม อืม มันยังจะโฉบมาเอาเบอร์รี่ผมอีก โอ้โห อยู่ไหนแล้วเนี่ย มองไม่เห็นทุกคน เอาแล้วน้องตัวนั้นมันไปไหนนั่นน่ะ ไปจิกใครอีกน่ะ โอ้โห คนละตัวกันเลย ทำไมมันไม่ไล่ตัวเดียวกันวะเนี่ย อ่ะ มั่วกันไปหมดแล้วทุกคน ยืนมองแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไร มันมองไม่เห็นน่ะ นี่ไง เฮ้ย มันโฉบมาเอาเนื้อผมอีกแล้ว น่ารำคาญมากเลยทุกคน แต่มันทำอะไรไม่ได้เลย อ่ะ จุดวางอันนี้ละ มาดิ มองไม่เห็นอีกละ อุ้ย มันโฉบเอาเบอร์รี่ผมอีกแล้ว <laughs> หงุดหงิดว่ะ เฮ้ย โอเค ตายแล้วครับผม เฮ้ย กว่าจะได้ ไหนมาดูซากมันดิ นี่ไง ไอตัวเนี้ย โอเค มาตัดมาตอนเช้าทุกคน เออ เราต้องไว้อะไรให้กับนกตัวที่เราไปตามทุกคน สรุปก็คือมันโดนไอ้เขี้ยวกุดฆ่าไปกินแล้วครับผม ก็เลยเหลืออยู่สองตัวเนี่ยสุดท้ายละ เฮ้ย ไอ้นกเวรอีกแล้ววะ ตอนนี้เรามาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยทุกคน แต่ก่อนอื่นผมขอชำระล้างกับนกหน่อยเถอะ เบื่อมันอย่างแรงเลย อุ้ยไม่โดนอีก นี่ล็อกไว้ มานี่ ทีนี้ ฝันดีนะ นั่นไง มีฉลามมาคอยสมทบด้วย บอกเลย อ่ะ นี่แน่ ไม่ตายอีก เอ้ย มันถึกกว่าทุกคน นี่แน่ ตายแล้ว เอ้ย อู้ฉลาม สีแดงด้วย นี่แน่ ยิงไปเลยครับผม <laughs> อุ๊ย มันว่ายลงข้างล่าง นี่ ตายไหม ไม่ตาย ยิงตามอีกนัดนึง มองไม่เห็นว่ะ ไปไหนแล้วไม่รู้ ไป เดี๋ยวเราเข้าฝั่งก่อนดีกว่าครับผม โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย เป็นอะไรวะน่ะ มาดิ ยิงเล่นหมดครับผม ปืนอยู่ในมือเรามันก็คันซะด้วยดิ อ่ะ มีอะไรใช้ผมใช้เล่นหมดอ่ะ โอ้ตัวใหญ่มากเลย ว่ายลงใต้ท้องเรือเราอีกแล้วทุกคน มันมองไม่เห็น ไป เดี๋ยวเราเข้าฝั่งดีกว่าทุกคน อ่า ข้างหน้าเรามี airdrop ด้วยทุกคน ไปเก็บก่อนที่มันจะหายนะครับ โอเค ถึงฝั่งแล้ว เกาะนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรทุกคนยังไม่ได้สำรวจเลยนะครับผม อะไรเนี่ย อุ้ย เป็นหอก หอกสีน้ำเงิน ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าอ่ะ เก็บมาไว้ก่อนแล้วกัน เอามาใช้ได้ไหม อ่ะ เปลี่ยนเลยแล้วกัน อันนี้ทิ้งไปเลยครับผม เราไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว เราใช้ลูกดอกยาสลบแล้วตอนนี้ ขึ้นแพไม่ได้ด้วยดิ ต้องว่ายลงไปยังไงวะเนี่ย โอเค มา เอาแพจอดเข้าฝั่งก่อนทุกคน เย่ ถึงฝั่งอย่างปลอดภัยทุกคน อ๋อ นี่เลยครับผม เส้นทางที่เรามาไกลมากเลยนะ จากจุดเริ่มต้นนะครับผม เราน่าจะมาอยู่เกาะนี้สักพักหนึ่ง หวังว่าจะมีเหล็กมีอะไรให้เรา ทรัพยากรให้เราใช้นะผม ก่อนอื่นขอเตรียมอาวุธเตรียมชุดก่อนทุกคน อ่ะ กระสุนต้องทำแล้วทุกคน เพราะว่าผมเอาไปยิงนกเล่นหมดเลย นกเรา ไป บินสำรวจก่อนดีกว่าครับผม ระหว่างนี้ ที่รอกระสุนรออะไรนะผม ผมยังไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไร อู้ airdrop ม่วงครับผม นั่นแหละ ไปดูดิบนเกาะมีเหล็กมีอะไรไหม น่าจะเป็นเกาะนี้ปะ เกาะเหล็ก โอเค ขอกดกินนงกินเนื้อก่อนทุกคน นี่ไง คือมันข้อเสียคือมันมันเหนื่อยเร็วมากเลย โอ้โห แมงป่องเต็มเลย ฮัลโหล แย่ละ บินก่อนเพื่อน แข็งใจไว้ ไม่ได้นะ ลงตรงนั้นอ่ะ คือเราขิบคู่นะ <laughs> โอเค อาจอดไว้ตรงนี้ มาไหม มาด้วย อ่า ตอนนี้ผมกดให้เกมมันเหมือนกับว่า เพิ่มโอกาสเจอไดโนเสาร์ตัวเลเวลสูงๆเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นผมต้องระแวงเป็นธรรมดาเลยทุกคน คือบางทีมันเป็นไดโนเสาร์เป็นแมงป่องเลเวลสูงเนี้ย กดให้มันตามมาไม่ได้ นายอยู่ตรงนั้นนายโดนหนีบแน่ นี่เนี่ยโดนแล้ว ตามมา โอเค วิ่งก่อน โอ้โห บิน มาตามหลัง ขึ้นได้แล้ว โอ้โห ติดพิษด้วยทุกคน โอเค กลับไปที่เรือเราดีกว่า โอ้ ขึ้นมา เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะ อยู่บนก้อนหินนี้น่าจะไม่มีอะไร โอเค พักเหนื่อยก่อน ทำไมมันไม่ลงวะเนี่ย อ่ะ โอ้ นั่นไงทุกคน สิ่งที่เราต้องการนะผม นก อาเจนเดวิดนะครับผม นกนี้สามารถแบกทรัพยากรได้เยอะมากเลยทุกคน แบกหินแบกอะไรเยอะมาก แล้วก็ถ้าเราคราฟอานใส่อ่ะ มันจะกลายเป็นโต๊ะคราฟแบบเคลื่อนที่ทุกคน นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการนะครับผม แต่พยายามหาตัวเลเวลเยอะๆก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมลูกดอกยาสลบก่อนครับ อันนี้มันใช่หิน เป็นแร่เหล็กไหม เหมือนจะไม่ใช่นะ โอเค กลับมาที่แพก่อนครับผม เตรียมลูกดงลูกดอกของเราก่อน คือรอบก่อนอ่ะ ผมไม่จำเป็นต้องสร้างกับดักเลยนะ สร้างแถบเลย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเลเวลเยอะไหม ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องสร้างครับผม โอเคครับมา สามสิบ ลูกน่าจะพอนะ น่าจะเพียงพอสำหรับการจับไดโนเสาร์หนึ่งตัว นกหนึ่งตัว เออ ไม่ใช่ไดโนเสาร์ โอเค กระสุนเราคงไม่ได้ใช้แล้วแหละ โอเค มา เดี๋ยวเราไปสำรวจเกาะอีกสักรอบนึงก่อนแล้วกันนะผม คือตอนนี้คือแผนเราคือต้องจับนกอาเจนสักตัวหนึ่งทุกคน แต่ว่าจริงๆมันถ้าเรามีกล้องส่องอ่ะ มันจะดีมากเลยทุกคน เราจะระบุเลเวลของนกตัวนั้นได้ทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราไม่มี เราก็มองดู ไอ้ตัวนั้นสวยว่ะ เฮ้ย ตัวนั้นเหมือนนกแก้วเลยว่ะทุกคน เออ ผม ผมตัดสินใจแล้วผมจะเอาตัวนี้แหละ แต่ว่านกเรามันเหนื่อยเร็วมากเลยเห็นปะ คือบินยังไม่ถึงไหนเลยมันเหนื่อยแล้วอ่ะ ต้องพักก่อนแป๊บนึง อ่า สั่งนกไว้นี้ น่าจะไม่ตามใช่ไหม โอเค ผมจะเอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวต้องสั่งไว้ก่อน คือเราต้องอย่าให้นกมันมาโจมตีนะผม ผมกลัวนกมันบินมาจิกอีกทีนึง เดี๋ยวมันจะตายก่อนนะครับผม มา เอาตัวนี้แหละทุกคน เหมือนนกแก้วดี สวยดี อุ้ย ว่าจะเดินเข้าไปเช็คเลเวลมันไม่ถึงว่ะ อ่ะ ยิงเลยแล้วกัน ไม่รู้เลเวลเท่าไหร่ครับผม โอ้กว่าจะ โอ้ย นัดที่สองไม่โดน โอ้โห เวลเยอะด้วย นัดที่สามครับผม ผมจะตายก่อนมันหรือเปล่าเนี่ย นัดที่สี่ อุ้ยแย่แล้ววะ แข็งใจไว้ ที่ห้าก็ไม่โดนอีก อุ้ย ไม่โดนหลายนัดเกิน เจ็ดนัดแล้วเนี่ย อุ้ย ชุดแตก แย่ละ อุ้ย นัดแปดก็ไม่โดน เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย แย่แล้วว่ะ ลืมวางเตียงทุกคน โอ้โห โอ้โห ผมต้องสร้างแพใหม่อันนี้ กว่าจะสร้างแพได้ทุกคนคือใช้เวลาไปเกือบครึ่งวันเลยทุกคน นี่เห็นไหม ผมลองว่ายน้ำข้ามมาแล้วสรุปคือเจอฉลามเต็มเลย <laughs> ไม่ไหว เพราะฉะนั้นก็คือทางรอดทางเดียวก็คือต้องสร้างแพแล้วก็กลับไปที่เดิมครับผม นี่แหละครับผมไม่ได้วางเตียงไว้นะ แย่เลย เดี๋ยวรอบนี้ผมคงต้องไม่พลาดแล้ว มาตรงนี้นี่ตายรอบที่สอง ก็คือนี่แหละ กลางน้ำเมื่อกี้เลยที่แสงเขียวๆขึ้นนะครับผม แต่ว่ามันไม่มีอะไร แค่ตัวเปล่าครับผม โอเค มา เราก็สร้างแพเพิ่มอีกลำหนึ่ง ตรงนี้ไม่มีจุดเกิดด้วยนะ บนเกาะเนี่ย คือต้องเกิดตรงแผ่นดินใหญ่แล้วก็ว่ายข้ามมา ซึ่งว่ายข้ามมาเป็นไปไม่ได้แน่นอนทุกคน โดนไอ้หลามงาบไปกินแน่นอน อุ๊ย ติดอะไรวะเนี่ย แพผมจอดไว้ตรงไหนวะเนี่ย กว่าจะกลับมาได้ ไม่รู้ว่านกเราเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอเค ถึงอย่างปลอดภัย เก็บไม่ได้ใช่ไหม แพร เออ มีแต่ทำลายทิ้งว่ะ
Every step forward got my soul and where I'm always invited. Breaking through barriers that once seemed sighted. Dreams so vivid they tremble.